สิบสอง สิงหาอาศิรวาท บรมราชชนนี พันปีหลวง พระศกไทย เทิดพระคุณ อบอุ่นทรวง แม้การล่วงน้อมจงรัก เทิดภักดี อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถาน ดลบันดาลจตุรพิธพิสิทธิ์ศรี ตำรวจภูธรบุรีรัมย์รวมฤดี ถวายพระพรพระพันปี ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์